สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผม พามาดูพามาชมพามาอัปเดตราคาตลาดค้าผักสด ท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่ที่สุด เยอะที่สุดแล้ววงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทยครับผมนะครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมพามาดูพามาชมบรรยากาศ สดๆยามเช้านะครับผมเวลาเก้าโมงเก้านาทีนะครับผมนะครับ มาดูมาชมกันเลยครับผมอัปเดตราคาตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนครับผมครับ มะขามป้อมสวยๆครับผมนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทห้ากิโลกรัม อันนี้ลูกกระบอกนะครับผมนะครับนี่ครับผมของดีของหาทานยากนะครับ ลูกกระบอกนะครับผมนะครับ คั่วอร่อยมากนะครับผม มะม่วงเบาครับผมมะม่วงเบา มะขามป้อมนะครับถุงละสามสิบบาทถุงละยี่สิบบาท signature ครับผมไข่ผำครับผมนะครับ ดอกคันจอง มะกอกป่าตำส้มตำครับผมนะครับนี่ครับลูกอันนี้ลูกกระบอกนะครับผมนะครับ มันมากนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่พี่ เอฟ ซี รู้จักกันบ้างไหมครับ ลูกกระบอกนะครับ ลูกกระบอกป่า คั่วมันมากนะครับผมคั่วไฟร้อนๆนะครับผม อันนี้จะเป็นหน่อหวายนะครับผมหน่อหวาย หน่อหวายนะครับ แกงขมปลาล่ำปลาล่ำนะครับอร่อยนะครับผมนะครับ นี่ ดอกคันจองนะครับผมดอกคันจองเยอะมาก มะม่วงเบาดองครับผมดอกกระบอกนะครับผมครับ เยอะแยะมากมายนะครับผมนะครับ ตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่ที่สุด เยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทย ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี พามาดูพามาชมบรรยากาศสดๆยามเช้านะครับผม ที่ตลาดไทยนะครับผมนะครับ อัปเดตราคาตลาดค้าผักสดครับผมครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นฟักแก่ครับผมนะครับถุงละแปดสิบบาท ผักอ่อนถุงละห้าสิบบาทนะครับมะละกอแขกดำดำเนินแปดสิบบาท ถั่วพูเจ็ดสิบบาทนะครับผมกระหล่ำปีสวยๆยี่สิบบาท ผักกาดขาวกระหล่ำปีนะครับผมนะครับ เยอะแยะมากมายครับผมนะครับต้นหอมผักชีใบตั้งโอนะครับผมผักชีฝรั่ง นี่ครับผมครับหอมแบ่งสวยๆแบบนี้นะครับผักชีฝรั่ง ทางด้านนี้ก็จะเป็นพริกนะครับพริกสดนะครับผม พริกแดงฮอตเขียวฮอตนะครับ พริกหอมหนูสวนนะครับพริกหยวกพริกยำสดดำสดแดงครับผมนะครับพริกเหลือง ราคามีป้ายบอกไว้ชัดเจนนะครับผมมะเขือพวงสวยๆสี่สิบบาทครับผมครับ แดงฮอตเขียวฮอตสี่สิบห้าบาทสี่สิบบาทนะครับผมสามสิบห้าบาท ผักป่าผักบ้านของดีของหาทานยากลูกชายคนโตครับผมหัวปลีนะครับผม สี่สิบบาทใบตองก็มีใบเตยก็มีครับผมใบเตยใบตอง ยอดผักปังนะครับผมผักบุ้งนา อันนี้ดอกผักปังครับสามสิบบาทดอกสโหนบานเช้าดอกสะเดาบานตอนเย็นครับผมนะครับ สายบัวนะครับผมนะครับสายสายบัวเตรียมเนื้อเตรียมตัวรอขันหมากครับผมครับ ดอกแครนะครับผมแครใครบางคนคนบางแคครับผมสามสิบบาท มะเขือเปราะมะเขือลายมะเขือสดิ้งนะครับผมสามสิบบาทนะครับผมกระเจี๊ยบอ่อนๆอันนี้เป็นมะม่วงหาวมะนาวโหนะครับ signature เช่นกันของดีของหาทานยากเป็นยานะครับผมนะครับ แก้โรคเบาหวานครับผมนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับฟังรับชมนะครับผม อันนี้เป็นมะม่วงครับผมนะครับมะม่วงเป็นนะครับผมตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นโชคอนันต์มันเดือนเก้าหรือว่าจะเป็นน้ำดอกไม้นะครับ ราคาดีครับผมนะครับ อันนี้ดอกขี้เหล็กต้มนะครับผมยี่สิบบาทใบขี้เหล็กดอกขี้เหล็กสามสิบห้าบาท กระหล่ำปีสวยๆสดจากไร่ใหม่จากดอยยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับผักกำปีกากาดขาว แตงกวาสวยๆนะครับผมนี่กิโลละหกสิบหกบาทนะครับผมถุงละร้อยหกสิบบาท สิบโลครับผมนะครับ แตงร้านสวยๆหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับผมนะครับตังโอหกสิบบาทต้นหอมนะครับหอมแบ่งสามสิบห้าบาท ผักชีไทยสองร้อยครับผมนะครับ ประกอบปลาตำส้มตำครับผมนะครับนี่ครับผมขนุนต้มแล้วสี่สิบบาท ขนุนนะครับปอกแล้วฝานแล้วครับผมนะครับนี่ครับผม เยอะแยะมากมายผักชีลาวห้าสิบบาทกะเพราโหระพาเมืองรักครับผม บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมพามาดูพามาชมบรรยากาศตลาดค้าผักสดครับผมครับ อันนี้เป็นมันนะครับผมมันเสา อันนี้เป็นยอดกระเจี๊ยบนะครับถั่วพูนะครับอันนี้บวบงูครับผมน้ำเต้านะครับผมมะเขือยาว น้ำเต้านี่มะเขือใหญ่ครับผมนะครับนี่อันนี้มันนะครับผมนะครับ ถั่วพูที่สวยหกสิบบาทนี่ครับผมมะเขือเปรี้ยวมะเขือเงี้ยวครับผมนะครับ ถั่วฝักยาวกะเพราโหระพาเมืองรักนี่กะเพรายี่สิบบาทโหระพายี่สิบบาทต้นหอมครับผม หกสิบบาทนะครับสะระแหน่สามสิบบาท เยอะแยะมากมายครับผมมะเขือแตงกวาคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งผักขม มะละกอกลมแขกดำน้ำเนินนี่ครับผมนะครับมะเขือเปราะ อ่อนๆแบบนี้นะครับผมนะครับสวยมากครับผมนะครับมะเขือเปราะ หยดน้ำเจ้าพระยาแตงกวาสวยๆนะครับผมนะครับ
ห้าโลร้อยสามพี่ถุงใหญ่สอง
สวยสดงดงามครับผมทางด้านนี้ก็จะเป็นนะครับผมเสียเดียวครับผมนะครับมะม่วงครับมะม่วงนะครับ มะม่วงมันเดือนเก้านะครับโชคอนันต์มันเดือนเก้า น้ำดอกไม้นะครับมะม่วงยำนะครับถั่วฝักยาวสวยๆ สามสิบบาทครับผมนะครับบัวหอมครับผมนะครับ ลูกชายคนโตสี่สิบบาทขี้เหล็กต้มนะครับผม ยอดมะขามอ่อนนะครับใส่ต้มอึ่งนะครับผมต้มอึ่งต้มไก่อร่อยมาก เยอะแยะมากมายนะครับผมนะครับผักขะแยง แกงใส่ปลาน้อยนะครับผมนี่ครับผมใบบัวบกแก้จำอกจำใจ ขนุนสิบบาทครับผมสิบบาท โลละสามสิบบาทขนมต้มแล้วสี่สิบบาท ชมสวยๆครับผมนะครับชมไก่ทอดนะครับผมครับ เยอะแยะมากมายครับผมบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ บรรยากาศตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนวันนี้พบกันนะครับผม เช้าวันจันทร์นะครับผมที่สิบสามตุลาคมนะครับผมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา เก้าโมงเก้านาทีนะครับผมนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี พามาดูพามาชมบรรยากาศสดๆยามเช้านะครับผมที่ตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่ที่สุด เยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทย ผักสดๆใหม่ๆสดจากไร่ใหม่จากสวนครับผมนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดต้องการผักสดๆผักใหม่ๆสดจากไร่ใหม่จากสวนก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไทยนะครับผมนะครับยินดีต้อนรับและให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมนะครับ ตลาดไทยไม่เคยหลับครับผมนะครับนี่ครับผม ผักหวานสวยๆแบบนี้นะครับผมอ่อนมากครับผมนะแกงผักหวานนะครับผมครับ ดอกสะเดาสวยๆนะครับสะเดาออกแล้วนะครับสะเดาขาวสะเดามันสะเดาทวายครับผมครับ อันนี้เป็นไข่ผำนะครับผมนะครับแกงได้ยำได้ลาบได้ครับผมนะครับ มะกอกป่าตำส้มตำครับหอมมากครับผมนะครับดอกคอนจอง ข้าวเม่าข้าวใหม่ครับผมนะครับข้าวเม่าข้าวใหม่ ออกแล้วจ้านะครับผมนะครับนี่ครับผม กะหล่ำดอกนะครับดอกกะหล่ำสี่สิบบาท นี่ครับผมนะครับกะหล่ำปีสามสิบ กะหล่ำปียี่สิบบาทนะครับประกาศขาวสามสิบบาท มะเขือแตงกวาคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งผักผักขมนะครับผมใบผักกะเพราโหระพามังลัก บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ ต้องมาส่งนนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมพามาดูพามาชม บรรยากาศสดๆยามเช้านะครับผมที่ตลาดไทย พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดต้องการผักสดๆผักใหม่ๆสดจากไร่ใหม่จากสวนก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไทยครับผมอันนี้ใบกุ้ยช่ายครับผมผัดไทยครับผมครับ ผัดไทยนะครับหอยทอดผัดไทยผัดไทยต้องใช้นี่นะครับผมผักชีลาวแปดสิบบาท กะเพราโหระพามังลักผักกาดขาวนะครับผักกาดจ้อนผักกาดสร้อยนะครับผม กับลาบครับผมนะครับ นี่ใบชะพูนะครับผมเลือดกระเจี๊ยบ คะน้ากวางตุ้งผักบุ้งผักขมครับผมนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นไชเท้ามะเขือยาวนะครับผม มะระจีนนะครับผมยอดคะน้า ดอกกวางตุ้งครับผมคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งผักขมครับผมนะครับ กะเพราโหระพามังลักนี่ signature ครับผมนะครับเม็ดกระถินแก่เรียบร้อยนะครับผม ทานกับส้มตำนะครับผม ยอดผักปังนะครับผมอันนี้ แมงลักนะครับผมผักชีลาวนะครับผักชีฝรั่ง กะเพราแดงครับผมนะครับนี่ครับผมแกง สาระแหน่ครับผมนะครับสาระแหน่สวยๆ โอ้ดินร้อยเดียวครับผมหอมแบ่งสวยๆแบบนี้นะครับถั่วฝักยาวนี้ครับผม มากันเยอะแยะมากมายนะครับผมเต็มท้ายรถเลยครับผมขายกันวันเป็นตันนะครับผม ตลาดไทยินดีต้อนรับและให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมตลาดไทไม่เคยหลับ ถั่วฝักยาวสวยๆสามสิบห้าบาทนะครับแตงร้านสวยๆนะครับผมหนึ่งร้อยเดียวครับร้อยเดียว แตงกวาสวยมากนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทดูครับผมอ่อนโดด้านี่มะเขือหยดน้ำเจ้าพระยาอ่อนมากครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดต้องการผักสดๆผักใหม่ๆสดจากไร่ใหม่จากสวน ก็ขอเชิญได้ที่ ตลาดไทนะครับตลาดค้าผักสดตลาดไทท้ายรถผักหมุนเวียนนะครับผมที่ใหญ่ที่สุด เยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท กวางตุ้งครับผมอันนี้ผักขมนะครับผมนะครับ อันนี้คะน้านะครับคะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งผักขมนะครับผมนะครับ แตงกวาสวยๆนะครับผมนะครับผมกวางตุ้งฮ่องเต้นะครับผมครับ ขี้เหล็กต้มแล้วนะครับผมผักป่าผักบ้านนี่ อันนี้เป็นคูนนะครับผมนะคูน เหมือนลักษณะคล้ายๆบอนนะครับอร่อยนะครับผมคูน คูนบ้านนะครับผมคูนบ้าน อันนี้ผักป่าผักบ้านของดีของอาหารกินยากนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นบุกครับผมนะครับต้นบุก ต้นบุกลูกชายคนโตนะครับผมฟักแก่นี่หน่อไม้ครับผมนะครับ นี่เป็นคูนนะครับผมครับคูนใบยะนาง สวยๆแบบนี้นะครับผมนะครับเยอะแยะมากมายครับผมนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผม ที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับ มาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ